วันนี้นะคะทุกคนเราจัดชุดสไปเดอร์แมนมาให้ทุกคนแล้ว แต่ว่าพี่ไม่ได้ทำลงช่องพี่นะคะทุกคนวันนี้เรามาเอาใหม่เรามาลงช่องเฟรมแทนนะคะทุกคนนี่ถ้าทำชุดนี้จนชุดสีดำไม่ใช่ชุดเดิมนะคะทุกคนเราสั่งมาแล้ว
แหม
แต่ว่าคืนนี้เสร็จแน่เลย
เฮ้ย
น่ะ
กูกลัวไอ้เหี้ยขนลุกหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คนลุกหรือหำลุก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องป๋าเฟรม 90 องศานะคะทุกคนคะหลังจากที่ทุกคนน่ะไปคอมเมนต์ใช่ไหมว่าให้พี่อ่ะใส่ชุดสไปเดอร์แมนอ่ะมาแกล้งพวกพี่แบงค์หน่อยวันนี้นะคะทุกคนเราจัดชุดสไปเดอร์แมนมาให้ทุกคนแล้วแต่ว่าพี่ไม่ได้ทำลงช่องพี่นะคะทุกคนภาคก่อนก็โดนลบคลิปไปนะคะทุกคน มันแบบว่าเหมือนคล้ายๆ18บวกนะคะ YouTube เขาก็เลยโดนลบคลิปไปเลยนะทุกคนไม่เป็นไรวันนี้เรามาเอาใหม่เรามาลงช่องเฟรมแทนนะคะทุกคนนี่ทุกคนดูถ้าทำชุดนี้จนชุดสีดำไม่ใช่ชุดเดิมนะคะทุกคนเราสั่งมาแล้วทุกคนเป็นไงมีหลายคนอ่ะไปเม้นใน TikTok บอกว่าพี่แพรมันต้องมีชุดสีดำนี่ไงชุดสีดำมาแล้วทุกคนคิดว่าสีดำมันจะเซ็กซี่กว่าสีน้ำเงินไหมแล้วชุดนี้นะคะทุกคนมันไม่เหมือนชุดที่เราตรงไหนหรือปะนี่ทุกคนดูมันรูดซิปตรงนี้ได้นะนี่ เทเดมนี่มันรูดได้แต่เราจะไม่บอกเฟรมนะมันรูดได้แต่ว่าเราจะรูดอย่างเงี้ยโชว์เฟรมเลยทำเหมือนว่าให้มันเป็นเป้าแตกแล้วให้เฟรมทักไหมทุกคน เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราทีนี้พี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคนนี่ทุกคนดูนะพี่เปลี่ยนภายใน3วินะทุกคนดูนะคะ1 2 3นี่ค่ะทุกคนเราแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนสีดำเรียบร้อยแล้วคนแรกที่เราจะไปประเดิมแกล้งคนแรกนั่นก็คือเกดนะคะทุกคนปะเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปขอแกล้งประโยชน์อีกรอบนึงประโยชน์ดูสำเนียงมองชำเลืองมองประโยชน์
Few moments later.
ทุกคนค่ะเดี๋ยวพี่จะแกล้งตะโกนเรียกเกดให้เกดมาเอาน้ำนะทุกคนนะเกดเอาน้ำหน่อย ตกใจเหรอสไปเดอร์แมนนั่งปล่อยใหญ่อยู่ในขวด
เป็นไรอ่ะ
โอ้มันไม่ตกใจ
ช็อกอยู่ตกใจแรงไม่ได้
แกเขาจะใส่ไปแกล้งไอ้เฟรม ทำไม
แกล้งอะไรมัน
จะใส่ชุดนี้ไปแกล้งมันไง
รออยากจะแกล้งยังไงมัน
จะใส่ชุดนี้ไปแกล้งเย้ายวนมันเหมือนเดิมมัน
อ๋อเย้ายวนแกต้องปีนหลังคาด้วยสไปเดอร์แมนมันไต่ขึ้นเลยนะ
จะใส่ยังไงดีล่ะ
หยอกเล่นมันไต่ไม่ได้เหรอ ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เออ
มันรัดเข้ารูปดีนะแต่ว่า
เหมือนชุดว่ายน้ำเราไปว่ายน้ำก็ได้นี่หว่า
หมา
ว้า
นี่หน่อย
นี่อะไรเนี่ย
เข้ายากอย่างวะ จริงเนี่ย
มันเป็นไรอ่ะ
กระเดือกมันเข้ายาก
อาชีพหางตากูเหมือนเห็นเหี้ยอะไรเลยว่ะ
พี่เกมเมอร์
โอ้กูเห็นแล้วกูปวดจิตว่ะ
อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรไปเกาะอยู่นั่นน่ะ
เมียพี่เลย
ทำอะไรอ่ะ
เขาทำอะไรของเขาเนี่ย
เออ
เอ๊ะ
แพร
เขาเรียกว่าตัวอะไร
แกอะไรเนี่ย
ตะคุ่ม
เดี๋ยวเถอะ แพร
ว่าคืนนี้เสร็จแน่เลย
แพรแกใหญ่อย่างนี้ว่าเขาไม่ชอบอ่ะเขาไม่ชอบอ่ะตอนนั้นคนอื่นเขาไม่ชอบอ่ะ
เทมโบ
อะไร
นี่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรห้อยตรงแต่งไหม เห็นอะไรห้อยตรงแต่ง
ไอ้ซีมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
เหมือนในทวิตเตอร์เลยว่ะพี่
อะไรอ่ะ
ชุดนี้ เฟรมชอบเลยแบบนี้
ไม่ชอบกูไม่ชอบกูพูดแค่นั้นแหละ
เนี่ยติ่งติ่งเนี่ย
ติ่งอะไร
ติ่งอะไร
ติ่งซิ
แม่ รู้นะว่าจ้องซิปอยู่อ่ะ
กูจะทำ
ซิปนู้นหรือเปล่า
งานแล้วมึงมาถ่ายสตีนอะไรเนี่ย ไอ้นี่ก็เป็นอะไรกันเอา
นุ่มไหมนุ่มไหม
ผมว่าคืนนี้พี่ติดป๋าเฟรมแน่เลยพี่
Yeah, boy.
เฮ้ย
แน่จะถอดกางเกงรอแล้วนะ
โดนห้องบนล่าง
เซา
ใส่ชุดสไปเดอร์แมนนวดให้แกเลยนะเฟรม
เซาซีว่ะ
เฉย
ป๋าไม่ไหวก็บอกโอ้ย
ๆดูหน้าดิ
อะไรเลย
แล้วอย่างนี้ต้องมีเพลงแล้วพี่
แหม เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้นี่มึงมองอะไรอ่ะ
ไม่ได้บอกอย่างนี้โอลิแฟนต้องเข้าแล้วพี่
ปิดแพ้ให้เขาจะมาโชว์อะไรเนี่ย
แล้วก็ให้แกดู
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ไอ้ซิปนี่ก็นั่งดูมึงก็นั่งดูไม่หยุดว่ามึงเนี่ยปิดตรงปิดตาก็ไม่ปิด
ไอ้ซิปมันดูในทวิตเยอะแล้ว
พี่ไปแกล้ง
แกล้งใครอ่ะ เอาเมียกูไปแกล้งพี่แบงค์นะ
เออ
ในทุกคนตอนนี้ประโยตะโกนเรียกแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านทำเป็นใส่ชุดนี้ไปหาประโยแล้วก็แกล้งพี่แบงค์กันนะคะทุกคน
แกล้งพี่แบงค์นะพี่
ได้
ชอบชุดแบบนี้
จัดไป
เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย
ทำไมพี่แบงค์ชอบไหมล่ะสไปเดอร์แมนนะ
เฮ้ย ตั้งกล้องไว้ตรงไหนวะไอ้เชฟ มันตั้งกล้องไว้ตรงไหนวะขนลุกไอ้เหี้ย มึงใส่ชุดอะไรเนี่ย
ทำไมเหรอ
เฮ้ย
พี่ไม่เคยเห็นเหรอ
มึงไปดูหนังเมื่อคืนสไปเดอร์แมนมาใช่ไหม
ทำไม
ก็หนังมันเข้า Netflix เมื่อคืนอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นอย่างนี้อ่ะ
กัน ไม่หนูอะชุดสีน้ำเงินหนูไม่ได้มาใส่โชว์พี่ไงชุดนี้หนูก็เลยมาโชว์บ้าง
ก็คือกูต้องตื่นเต้นไหม เฮ้ย
น่ะ
กูกลัวไอ้ชิปไอ้แพ้ไปกินยาอะไรเนี่ย ไปโยมาดูแม่มึงดิ ไอ้แพ้ ไม่เอาไอ้ชิป
แน่อันแน่อันแน่
มึงจัดการมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยคนลุก
แล้วป่าไปไหน
ไอ้เฟม
เหนื่อย
ไอ้แพ้ ไอ้แพ้มันแกล้งกู
อุ้ย
แกล้งอะไร
พี่แบงค์
เฮ้ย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 
นวด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นวด
เฮ้ย
พี่แบงค์เมื่อย
ทุกคนตอนนี้ร่างกายเริ่มแบบว่าเหนื่อย
เห็นเก้าอี้เมื่อกี้ไหม
เห็น
อ่ะมึงจะไม่ปล่อยอีก
พี่แบงค์เมื่อย
เขาบอกเขาปฏิเสธยังไม่ปล่อยอีก
เขาไม่ได้ปฏิเสธเลยเลย
ขนลุกหมดแล้วเนี่ยเหี้ย
คนลุกหรือหามลุก
ปวดขี้ไอ้เหี้ย
แพร
อะไร
แกออกมาแกเป็นอะไรกันเนี่ย
โอ้พี่แบงค์เมื่อยเขาจะมานวดให้พี่แบงค์
มึงดูดิกูสบายมึงตั้งกล้องไว้ใช่ไหม
ไม่ได้ตั้ง
อ้าวสบายใจแล้วแพ้ไปนวดกับพี่ในห้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์มึงนวดแผนโบราณในควายนวดน้ำมัน
จะมานวด อะไร
มึงก็ดูชุดเขาดิ
อันนี้มันโอ้โหแล้วดูชุด
เดี๋ยวกูจะนวดให้ลืมทางกลับบ้านเลย
ไอ้สัตว์ไม่พูดอย่างนี้กับผมเหรอ
พูดเล่นก็เมียน้องก็เหมือนเมียกูแหละ
โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ยแม่งเฮ้ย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 ยี่เดี๋ยวโทรหาเกดละโทรหาเกดละ
เนี่ย
มึงเขินเหรอมึงเขินเหรอ
ทำไม
เยี่ยแม่งคุยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
เอาไอ้เหี้ยแล้วผิดอะไรอ่ะก็มันมานวดกูเองอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ทำอะไรนะกูได้เฉยๆแกมันมาแกล้ง
มาเต้นออกกำลังกาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป้าจะแตกอยู่แล้วยอดนะ
เป็นอะไรเนี่ย
เ
ไอ้นี่ก็ชอบจังเอามีซิปไปเปิด
ฮ้ย
ไอ้นี่ไม่ปิดตา เฮ้ย
เอาก็เกดบอกว่าเป้าจะแตก เขาก็เลย
เฮ้ย
มึงหวงเหรอมึงหวงเห
โชว์
เฮ้ยแม่งดูดมือผม
รอ พี่มาเขาก็หีดูด
ไอ้เหี้ยแม่งดูดเอานี่ก็มองไม่หยุดเลย
ไหน
เก็บมาเกี่ยวผม
ไอ้เบฟเฮ้ยนี่
เฮ้ยเอาปิดก่อน
แล้ว มึงเดาทำไมเดาเดาเดา
อะไรเนี่ย
อ่ะลูด
เดา
อ่ะลูด
ทำอะไรเนี่ย
ซิปก่อนรูดซิปก่อน
โอ๊ย
รูดซิป
เฮ้ยหีแล้ว
รูดซิปรูดซิปดิ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
รูดซิปดิ
ไอ้ซิปอ้าวนั่นไงมันเอายิบแกล้ง
ไอ้เหี้ยถ่ายกล้อง
รูดซิปสิ
ไอ้นี่ก็มองไปทางอื่นดิ
ก็กูมองหีอยู่เนี่ย มึงทำอะไรกัน
ยังไม่สุด
มีซิปด้วยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย เอาไอ้เกดนี่ก็มองชอบจังเลย
ก็ดูอยู่
แพร
ก็แกรูดไม่เสร็จอ่ะ
เออ
เอามอง
เฮ้ยมึงอ๋อมึงเปิดซิปจริงๆเหรอเมื่อกี้
เออ
ใช่เหรอ
เอ้านั่นไอ้เกด
เอาอย่างนี้แพ้
นี่ไงพี่แบงค์
พี่ไม่เชื่อพาพี่ไปดูหน่อยไป
เฟรมโชว์ซิปไปหนึ่งที1 2 3
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออนั่นไงมอง
เฮ้ย
เลย
ตอนจังหวะที่มึงรูดอ่ะกูไม่ได้ซีเรียสหรอกที่มึงรูดกูมองไม่ทันหรอกแต่ถ้าสมมติว่าซิปมันไปรูดคลำพลาสติกทำไงมันเป็นหนีบ
อะไร
เออมันเป็นเด็กของเขาอ่ะ
อ่ะ
โอ้
เลือดอาบทำไง
พอเลยแพรกลับบ้านเลย
มึงจำวันนั้นได้ไหมที่ว่า
เอาแล้ว
วันไหน
กูรูดซิปแล้วมันหนีบไข่กูอยู่หลังบ้าน
เห็นเมียพี่เนี่ยเมียพี่ตาขวางก็เนี่ย
เห็นไหมแต่เมียกูมันเข้าใจไอเกดมันไม่ได้ใส่เลยชุดอ่ะ
เอาป่ะพี่แบงค์เอาป่ะ แต่ชุดนั้นมันไม่รูดซิปอะเอาชุดนี้ก็ได้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้คืน
ไอเกดมันไม่ใส่เลยชุดอ่ะล่าสุดใส่เซเลอร์มูนมา
เซเลอร์มูน่
นี ศิลมูลก็มา
เย็ดเคเดี๋ยวนี้ตำนานเหรอเนี่ยไอ้ยี่ยืนนิ่งเลยว่ะ
เออมึงรู้จักตำนานเซเลอร์มูนนะเปล่า
ผมเปียได้ไหมผมเปียผมทองได้ป่ะ
ตำนานเซเลอร์มูนจะไปแปลงร่างเหรอหรือว่าไงโอ้โหแพ้
กูนอนดูหนังอยู่อ่ะกูงงเลยอ่ะอยู่ดีๆใส่ชุดเซเลอร์มูนมาสัตว์กูนึกว่ากูดูดิสนีย์
ไปแพ้ไปเก็บชุดเถอะขอร้อง
ทำไมอ่ะ
เห็นแล้วมันแบบว่าแบบ
เดี๋ยวเขา
เอางี้กูให้มึงยืมห้องไดโน่แป๊บนึงไปไม่มีเสียง
ไปงั้นไปเลย
แต่มันมองเห็นนะมึง
อันไหน
แต่กูมองเห็นกูจะส่องหนัง
นั่นมันจะดูอีกแล้ว เฮ้ยจับอะไรเนี่ย
แน่น
กูจะอย่างนี้เลยอ่ะกูจะอย่างนี้เลยอ่ะ
อะไร ไหน
จับตาดูจับตาดู
แหม
แล้วก็รอดูอยู่
เป็นมุกเป็นมุก
เออ
ไม่แพรอย่าเขาไม่ชอบเรื่องแบบเนี้ยเฟรมไม่ชอบ
ใช่เหรอเบม
ใช่ เอา
เอา
ไปเอาไป นี่ไป
ว่านว่าแล้ว
โอเคครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องใครไม่รู้นะเพราะพี่ไม่รู้ว่ามันถ่ายนะครับก็ถ้าอยากให้พี่เซิร์งไอแพ้ก็บวกหนึ่งกันมานะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับถ้าอยากให้พี่แกล้งไอเฟรมก็บวกมานะครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาไลค์ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะจ๊ะช่องใครไม่รู้ไปแล้วครับสวัสดีครับ